ในวันนี้นะคะในนามของบริษัทอาหารสากลจำกัดมหาชนนะคะเรามีความภูมิใจอย่างยิ่งที่ผลิตภัณฑ์ UFC Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะคะได้รับรางวัล ไอ ที คิว ไอ Award จากประเทศเบลเยียม ซึ่งเป็นรางวัลที่การันตีเรื่องของความอร่อยในระดับสากล ค่ะจริงๆแล้วสำหรับรางวัล ไอ ที คิว ไอ Award นะคะเป็นรางวัลซึ่งการันตีในเรื่องของรสชาตินะคะในระดับสากลหมายความว่าผู้บริโภคเนี่ย ที่เป็นผู้บริโภคนานาชาติเนี่ยนะคะเขาสามารถทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยนะคะโดยที่มีกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยเป็นผู้ชำนาญการทางด้านอาหารแล้วก็เชฟเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ซึ่งมีการ test ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยโดยการทำ blind test หมายความว่าไม่ได้เทียบกับอะไรแล้วก็ไม่ได้เห็นตัวตราสินค้านะคะเมื่อเขา test แล้วเนี่ยเขาจะให้คะแนนว่าเขาชอบหรือไม่นะคะรสชาติเป็นที่น่าพอใจหรือไม่ซึ่งการให้คะแนนเนี่ยนะคะลำดับรางวัลเนี่ยจะมีสามระดับก็คือหนึ่งดาวสองดาวแล้วก็สามดาวสำหรับ UFC Refresh เนี่ยได้สองดาวซึ่งก็คือถือว่าอยู่ในขั้นรสชาติดีเยี่ยมนะคะ อันนี้เนี่ย criteria ในการที่จะได้รางวัลอันนี้เนี่ยนะคะก็คือขึ้นอยู่กับความอร่อยเป็นสำคัญนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยในจุดเด่นของ UFC Refresh เนี่ยคือความเป็นน้ำมะพร้าวไทยซึ่งจะมีกลิ่นรสที่เป็นเอกลักษณ์หอมหวานนะคะไม่เหมือนกับ มะพร้าวพันธุ์อื่นๆจากในประเทศอื่นๆค่ะแล้วเราก็เป็นน้ำมะพร้าวแท้ไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะตอนนี้เนี่ยพอเราได้รับรางวัล ไอ ที คิว ไอ Award สองดาวมาแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะนำเอา ตัวรางวัลนี้นะคะเผยแพร่ไปกับตัวผลิตภัณฑ์โดยที่ว่าหลังจากที่เราได้รับรางวัลเนี่ยเราก็จะมีตัวตราของ ไอ ที คิว ไอ Award เนี่ยนะคะเป็นแบตช์แล้วก็พริ้นติดลงไปบนแพคเกจจิ้งของเรานะคะซึ่งในทุกๆแพ็ค หลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าในต่างประเทศนะคะของ UFC Refresh เนี่ย เมื่อหยิบออกมาจาก shelf เนี่ยจะได้เห็นตัว ไอ ที คิว ไอ Award สองดาว ทุกแพ็คเลยค่ะ